วงจรชีวิตของผีเสื้อ
ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่มีความสวยงาม และมีวงจรชีวิตที่น่าสนใจอย่างมาก วงจรชีวิตของผีเสื้อมี 4 ขั้นตอน ได้แก่ ระยะตอนเป็นไข่ 2. ระยะตัวอ่อนหรือระยะตัวหนอน 3. ระยะดักแด้ และ 4 คือระยะตัวเต็มวัย กระบวนการนี้เรียกว่าการเปลี่ยนร่าง ระยะที่ 1 ของผีเสื้อคือ ระยะของไข่ วงจรชีวิตของผีเสื้อเริ่มต้นจากการวางไข่ ไข่ของผีเสื้อมีขนาดเล็กและมักจะวางอยู่ใต้ใบไม้ หลังจากฟักเป็นตัวหนอน ตัวหนอนจะกินเปลือกไข่ก่อนจะเริ่มเคี้ยวใบไม้
ระยะที่สองระยะตัวอ่อน หลังจากฟักออกจากไข่ ผีเสื้อจะเข้าสู่ระยะตัวอ่อนหรือที่เรียกว่าระยะหนอนผีเสื้อ ในช่วงระยะนี้ ตัวหนอนจะมีการกินและเติบโตอย่างรวดเร็ว มันจะกินใบไม้และผลัดผิวหนัง 4 ครั้งขึ้นไป
และระยะที่ 3 ระยะดักแด้ จากตัวหนอนเข้าสู่ระยะดักแด้ในระยะนี้ตัวหนอนจะก่อตัวเป็นรางไหมป้องกันรอบๆตัวมันเอง และเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยทำลายร่างกายของมันและสร้างใหม่ให้เป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย และระยะที่ 4 ระยะสุดท้ายคือระยะตัวเต็มวัย ในที่สุดผีเสื้อก็โผล่ออกมาจากรางไหม เมื่อโตเต็มวัย มีปีกสามารถบินและสืบพันธุ์ได้ วงจรชีวิตทั้งหมดของผีเสื้อ ตั้งแต่ระยะไข่ไปจนถึงระยะตัวเต็มวัย อาจจะใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ ไปจนถึงหลายเดือนขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของผีเสื้อ สรุปวงจรชีวิตของผีเสื้อ วงจรชีวิตของผีเสื้อประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน ได้แก่ ไข่ วางไข่บนต้นไม้ หลังจากฟักไข่ก็จะกลายเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนมันจะกินและเติบโตอย่างรวดเร็ว หลังจากตัวอ่อนก็จะกลายเป็นดักแด้ ดักแด้จะสร้างรังไหมป้องกันและเตรียมเปลี่ยนร่างเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย และผีเสื้อตัวเต็มวัยคือ ออกมาเติบโตเต็มวัยสามารถบินและสืบพันธุ์ได้ วัฏจักรของผีเสื้อเป็นเครื่องเตือนใจว่าในบางครั้ง เมื่อชีวิตอยู่ในช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลง อาจจะไม่สะดวกสบายและไม่สวยงาม แต่เมื่อผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปแล้ว เราอาจจะพบกับสิ่งที่สวยงาม และน่าอัศจรรย์ก็เป็นได้